Good morning <laughs> ทุกท่าน วันนี้คุณหนุ่มตื่นแต่เช้ามานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะ ที่ เรามาเวียนนากันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช้าเนี่ยมีภารกิจก็คืออันดับแรกคือเราจะไปคาเฟ่นะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าร้าน Café-Aida แล้ว ซึ่งทางด้านขวามือของผมก็คือโบสถ์เซนต์สเตฟานนะใกล้มาก เดี๋ยวจะพาไปชิมเค้กอร่อยอร่อย แล้วเดี๋ยวเรามาให้ดาวกันดีกว่า โอ้โห บรรยากาศในร้าน Café-Aida ของผมนะครับ อันนี้คือเรานั่งอยู่ที่ ข้างนอกนะ มันจะมีบรรยากาศแบบว่าข้างนอกแบบนี้นะ ให้เรานั่งแบบว่าชิลๆยามเช้า ถ้าใครจะมานั่งทานกาแฟนะครับ นั่งอยู่ริมด้านนอกเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าวิว 18 ล้านนะ นี่ด้านนี้ตรงหน้าผมเลยนะ หน้าผมนี่คือโบสถ์ เซนต์สเตฟานเลยนะ อยู่ด้านหน้าเลย ก็คือพูดง่ายๆคือนั่งชิมกาแฟแล้วก็นั่งดูวิวโบสถ์ไปด้วยนะ โอ้โห คุณหนุ่มบอกว่าคุ้มจริงๆ กาแฟแก้วละ 18 ล้านนะครับ อ่ะ อันนี้คือเมนูของร้านนะครับ ซึ่งโอ้โห มีเปิดมานะ เจอแบบว่าประวัติของร้าน ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะ ก็คือร้าน Aida เนี่ยเขาเปิดตัว ก่อนสงครามโลกอีกนะ ส่วนใหญ่ร้านก็จะปิดตัวลงในช่วงสงครามโลกเนาะ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังสงครามโลก ปัจจุบันเนี่ยเขามีแฟรนไชส์เยอะแยะไปหมดเลยทั่วออสเตรียนะครับ วันนี้เราก็มาชิมเค้กแล้วก็กาแฟกันดีกว่า เนี่ยพอชิมได้2ครั้งนะ รู้ได้ทันทีเลยว่าเค้กที่นี่จะเป็นแบบเนื้อแบบ เน้นแบบแน่นๆอ่ะ แล้วก็จะมี texture แบบว่าหยาบๆนิดนึง จุดเด่นของเค้กของเขานะ ถ้าเราสังเกตดูอ่ะ คือเขาจะมีหลาย layer แล้วในแต่ละ layer มันจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่แบบ ต้องทานกับกาแฟขมๆของคุณนายร้อนเลยเหรอเขาทำมาร้อนเลยเหรอ โหควันขึ้นเลยอะ เสริมเรื่องราคานิดหนึ่ง เราทานเค้กไป1ชิ้นกาแฟ2แล้วก็เบรคฟาสต์ของคุณนายไปนะครับเบ็ดเสร็จ เอ๊ะคุณนายทำไมมี5รายการ <laughs> อ่ะโอเคเขาไม่ได้ยกเลิกในใบเสร็จก็ไม่เป็นไร หักไปอีก4ประมาณ4ยูโรก็ประมาณเหลือสัก 18-19 นะ ราคาประมาณนี้
So, €18.20, please.
Yep.
Tip is not included.
Sure. <laughs> No worry. <laughs>
So, tip not included.
Yep.
Dankeschön.
Okay. I would like to
Thank you so much.
<laughs> Thank you.
Thank you. Have a nice day.
Danke.
Thank you.
Danke.
This is finished, yeah?
Yep. อ่ะ เราไป ทัศนะ <laughs> คุณนายมี sound effect มี sound effect เราไปทัศนศึกษาต่อกันดีกว่า เดี๋ยวคุณหนุ่มพาไปเที่ยว museum วันนี้ ไป ต้องเปิดด้วยนะ ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมา โห ย่านนี้ ไม่อยากจะบอกว่า เป็นตลาดที่น่ารักมาก นี่มีน้ำพุด้วยนะ คือที่ผมชอบคือ โอ้โห ร้านขายดอกไม้ในเวียนนาที่แบบน่ารักอ่ะ สวย เวียนนาเนี่ยเป็นเมืองหลวงของคาเฟ่จริงๆ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไปทุกที่ มีแต่คาเฟ่ผมจะบอกให้ <laughs> นี่ อันนี้เราก็จะเจอคาเฟ่ประจำหมู่บ้านประจำตำบลนะ อีกหนึ่งที่ นี่ อันนี้คือบรรยากาศ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอคือร้านขายดอกไม้ โอ้โห ไปทุกที่เลยนะ เจอร้านขายดอกไม้ คาเฟ่ร้านขายดอกไม้ แล้วก็ ไฟเขียวปะ โอเค อันนี้คือระหว่างทางนะครับ ตอนนี้เรามาถึง ตัวอพาร์ตเมนต์แล้วนะครับ ซึ่งมันมีคนอยู่อาศัยจริงๆด้วยนะ Architecture ที่เขา ออกแบบเนี่ยเขาชื่อว่า Hundertwasser นะครับ แล้วก็ตัวสถานที่เนี่ยเขาชื่อว่า Hundertwasser House ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่มีคนอยู่ ทีนี้จุดเด่นของงานดีไซน์เนี่ย ที่ศิลปินเขาบอกว่าเขาไม่รับค่าจ้างเลยนะ เขาได้ออกแบบเขาก็แบบ เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วล่ะนะ ดังนั้นเนี่ย คอนเซปต์ของตัวอพาร์ตเมนต์เนี่ยคือเขาต้องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า ตัวบ้านตัวอาคารเนี่ยจะมีต้นไม้ปลูกขึ้นกลางอาคารเลยนะ แล้วก็ลักษณะเส้นสายเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นสายแบบ โค้งไปโค้งมานะไม่ได้เป็นเส้นตรง เพราะว่าเขา พูดง่ายคือมีคอนเซปต์แบบปฏิเสธเส้นตรงอะนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี curve พื้นดินก็จะแบบไม่ค่อยเรียบอะนะไหลลื่นไปตามทางเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นและเป็นเสน่ห์ของงานของเขานะครับและก็อีกจุดเด่นหนึ่งของงานดีไซน์ก็คือเรื่องของเอากระเบื้องโมเสสมาปูนะครับเราจะเห็นแล้วว่าเขาเอากระเบื้องโมเสสมาปูแล้วก็มีสีทองมีการสะท้อนแสงอะไรพวกนี้ contrast กับพื้นหยาบๆนะเราจะสังเกตเห็นว่าพื้นมันหยาบ พื้นปูนเนี่ยที่มันไม่ได้ขัดเรียบเนี่ยมันจะหยาบแล้วก็กระเบื้องโมเสสที่มันเงาเนี่ยมันก็สะท้อนแสงก็ขัดแย้งกันซึ่งสร้างการเป็นจุดเด่นขึ้นมาแล้วถ้าเราสังเกตดูกระเบื้องโมเสส ที่เขาแตกๆแล้วก็มาต่อกันเนี่ยมันจะสีสันสดใสเลยนะสีน้ำเงินสีแดงสีขาวสีเขียวสีเหลืองอะไรพวกนี้เป็นต้น ที่แน่ๆนะ ผมว่า คนที่จะอยู่ที่นี่ได้ต้องเป็นมหาเศรษฐีอะนะ ราคาผมว่าไม่เบาเลยอะโอเคทีนี้ สองข้างทางก็จะมีร้านขาย souvenir นะครับอยู่ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีร้าน souvenir อีกร้านกาแฟอีกแล้วก็ด้านข้างก็จะมี อะไรนะ มีคาเฟ่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันดีกว่า Excuse me, excuse me, is this him?
Yes, exactly.
Can you pronounce his name?
Hundertwasser.
Hundertwasser.
Ja, genau. It means 100 waters. It's
100
waters.
waters
Yeah, it's the
is the name explanation.
explanation. Yes. Yeah.
Okay, wow. But he has a long life. He died like in 2000. เท่าไหร่นะ
4
4 เหรียญ เดี๋ยว ซื้อเป็นหนึ่งอัน
Not really. <laughs>
<laughs> โอเค take care, bye bye.
You too. Thank you. Bye.
โอเค วันนี้ก็ ถือว่าผมพาพวกเรามาทัวร์ บ้านนะครับHundertwasser House ซึ่งผมว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ นักท่องเที่ยว ดีไซเนอร์ สถาปนิกเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะมาชื่นชมนะ คุณมาชื่นชมแล้วก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ว่าในอดีตอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีนะเขาดีไซน์กันยังไงเขามีความกล้าหาญขนาดไหนในการออกแบบเนาะ โอเคปะวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อสนุกสนานกันต่อ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานดินเนอร์นะครับซึ่งร้านอาหารนั้นอยู่ใต้ดิน เฮ้ยทำไมวันนี้คุณหนุ่มพาไปทานร้านใต้ดินทีนี้วิธีการมาร้านเนี่ยอาจจะดูซับซ้อนหน่อยนะผมให้คุณเป็นที่เขาเรียกอะไรจุดสังเกตแล้วกันนะถ้าเกิดคุณเดินตัดเข้ามาจากโบสถ์โบสถ์จะอยู่ด้านหลังนะเซนต์สตีเฟนอยู่ด้านหลัง ที่เป็นรูปปั้นเนี่ยนะ statue ที่เขายืนมองเราอยู่เนี่ยนะครับเราก็ ออกซ้ายมือ เสร็จเรียบร้อยร้านก็จะตรงไป ตัวอาคารเนี่ยสมัยบาโรกเลยนะ ดีไซน์นะครับถ้าดูด้านนอกคุณจะไม่รู้เลยว่าตัวร้านอาหารนั้นอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นะครับดูแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ โอเค ร้านอาหารที่อยู่ใต้ดิน ตามผมมาเลย เสร็จเรียบร้อยเราก็เลี้ยวขวา นะฮะ ดูลึกลับดูแบบ ฮัลโหล ต้องลงมาใต้ดินนะครับนี่คุณก็จะเจอกับป้ายชื่อร้าน ฮัลโหล เป็นไงบรรยากาศ เมื่อกี้ยังไม่มีคนแหละ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านใต้ดิน <laughs> อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ คุณหนุ่ม ต้องยอมสารภาพจริงๆว่าไม่สามารถออกเสียงร้านนี้ได้เลย ขอน้ำเปล่า 1 ขวด เป็นน้ำรสชาติแปลกๆนะ เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่จากใต้ดิน อันนี้คือขวดน้ำนะ อันนี้คือขวดน้ำ ใครรู้เป็นผู้รู้ตัวจริงก็จัดไป คุณหนุ่มยอมแพ้จริงๆของเยอรมัน โอเคบรรยากาศก็ดูคึกคืนนะ คึกคืนมากถึงมากที่สุด แล้วก็ ที่เราสั่งไปเนี่ย บอกตรงๆว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาแนะนำว่ามันอร่อยแน่นอนนะครับเป็นเหมือนเนื้อสไลด์บางๆแล้วก็ย่างไม่ใช่ย่างทอดชุบแป้งทอดเหมือนมันเป็นอาหารประจำประเทศเลยนะของเวียนนา นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่เป็นเนื้อทอดนะเนื้อชุบแป้งทอด แล้วก็มีมัน potato แล้วก็มีสลัดมาให้ นะ อะไรนะครับ น่าจะเป็นแยมตัวนั้นน่าจะเป็นแยม เพราะฉะนั้นเราก็จะเสิร์ฟโดยการบีบมะนาวนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ารสชาติ ถ้าไม่บีบแล้วเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง นี่เรามาดูอาหารของเราดีกว่า แล้วเราก็เสิร์ฟอันนี้เนื้อ รสชาติอ่อนๆ แล้วก็ ทานคู่กับมันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ย เขาราด น้ำมันมะกอก มีรสชาติแบบว่า เขาโรยเกลือมาแล้วเค็มๆนิดๆผมว่า เราทาน รสชาติที่เป็น original จะดีกว่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมสลัด มะเขือเทศ เขาราดน้ำสลัดมันจะแบบว่า หวานนิดๆ กลมกล่อมกลมกล่อม เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ <laughs> เฮ้ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่ผมแบบว่า คือปกติอะ เราได้แต่ว่ากินดูในหนัง ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ดูในหนัง โอ้โห มีความสุขมาก ผมฟัง เพลงแล้วก็ทาน คุณเชื่อไหมว่ามันจะหมดจานอยู่แล้วอะ
Thank you, sir.
Danke Danke
Thank you.
เขาไม่ไปโต๊ะอื่นนะเขามาเล่นให้คุณนะสองรอบอ่ะ
มาแล้วมา
ถูกป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เออโอเค <laughs> thank you.
มาคุย
<laughs> How to pronounce hang on hang on <laughs> how to pronounce the name of the restaurant?
Zwölf Apostel Keller.
Again, again, wait, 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 wait.
Zwölf Apostel Keller. Zwölf Apostel Keller.
Too difficult.
One more time.
เดี๋ยว wait a minute, wait a minute.
Okay.
Wait, wait, wait.
I'm charged for a minute.
Again.
I need to charge for a minute.
Yeah, sure.
Zwölf Apostel Keller.
Okay.
Okay?
I'll come back tomorrow and I tell you. <laughs> Have a nice
Have a nice evening.
day.
Bye bye.
Bye bye.
Evening, evening.
Yeah, evening. <laughs> Okay. Bye bye. Take care. นะครับ ชื่อร้านเรียกยาวมาก ผมไม่สามารถออกเสียงได้
เดี๋ยวจะไปอ่านให้ฟัง
นะ เดี๋ยวจะไปฝึกนะครับอ่ะโอเค เสียงเพลงกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เวลากลับบ้านไปนอนนะฮะ วันนี้ก็มีความสุขตื่นแต่เช้าแล้วก็มีกิจกรรมทำทั้งวัน แล้วก็เราพบกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ